เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิลครับผมจาก Channel Field on Feet นะ ช่องที่จะพาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆเรื่องรองเท้าสุดเฟี้ยว วันนี้ผมมารีวิวเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อของ Travis Scott นะ Travis Scott เนี่ยก็เป็นคนทำทั้งรองเท้า แล้วก็ทำทั้งเสื้อพวก streetwear พวกเนี้ยทุกอย่างเลย แล้วผมเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นแฟนของ Travis Scott ก็เลยชอบแล้วก็เลยไปซื้อมา แต่ประเด็นเนี่ยคือว่าตัวนี้เนี่ยผมไปประมูลมาในราคาแค่ 1,700 บาทเองนะครับรวมทั้งหมดรวมค่าส่งแล้วเนี่ยแค่ 1,700 บาท ซึ่งราคาพอรวมแล้วเนี่ยถูกกว่าซื้อเว็บอีกผมยังงงเลยว่าผมได้มาได้ยังไงนะครับ ไม่มีคนต่อผมเลยนะ ซึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับผมเสื้อ Travis Scott นะครับผมเป็นซีรีส์ของสเก็ตบอร์ดนะครับผมที่มาพร้อมกับตัวของรองเท้า Nike SB Dunk Low Travis Scott นะครับผมมาพร้อมกันเลยในเว็บ Travis Scott ที่ขายเนี่ยขายพร้อมกัน ตัวนั้นเนี่ยจะขายเป็นรูปแบบของจับฉลากตัวนี้เนี่ยจะสามารถซื้อได้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อในเว็บนะครับผมไปประมูลมาเนาะราคาก็ทั้งหมด
Okay.
1,700 บาทเอง ซึ่งถือว่าถูกมาก ถ้าไปซื้อในเว็บเนี่ยจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งอะไรพวกนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวที่ 24 เดือน 2 นะครับ ปี 2020 เพิ่งผ่านมาเองเนาะ ไปดู detail เลยครับ let's go ก็มาถึง detail ของเสื้อกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูที่ป้ายกันดีกว่านะ ป้ายก็จะเขียนว่า Cactus Jack เหมือนตัวที่ผมซื้อตัวแขนยาวอ่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปเนี่ยสามารถไปดูได้เลยนะครับ ผมซื้อเสื้อแขนยาวของ Travis Scott อันนั้นน่ะซื้อจากเว็บจริง ๆ เลย ไม่ได้ประมูลมานะครับผม อันนี้คือประมูลได้เนาะ โลโก้จะเป็นของ Cactus Jack นะครับผมไซส์ M นะ วันนี้ผมซื้อไซส์ M มาเนาะอยากลอง ตัวนี้ผลิตในฮาตินะครับผมไม่รู้เหมือนกันที่ไหนอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะ มาดูที่โลโก้ของเสื้อกันดีกว่า เสื้อเนี่ยมันจะสกรีนโหสกรีนถือว่าสกรีนหนามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมีรูปขึ้นให้ดูว่าความหนาของสกรีนเนี่ยมันหนาขึ้นมาเห็นได้ชัดเลย ใส่อาจจะมีอาการร้อนนะครับผมแต่เชื่อได้เลยว่ามันหลุดยากแน่นอนนะครับผมสำหรับสกรีนนี้ สกรีนเขียนว่า skateboarding is not a crime เนี่ยซึ่งแปลว่าไม่ใช่อาชญากรรมนะครับผมสเก็ตบอร์ดไม่ใช่อาชญากรรมนะ อันนี้ผมแปลกูก็แปลภาษานะอาจจะพูดผิดพูดถูกเนาะ
Okay.
เป็นโลโก้เป็นสีแดงนะ ตรงนี้สีแดงเลย แล้วก็ตรงนี้สกรีนสีขาวเป็นรูปคนแล้วก็มีหัวเป็นไฟนะ ตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันก็นูนขึ้นมานะปั๊มนูนเป็นนูน 2 ชั้นเลยนะ ขอบก็นูนนะ แล้วตรงนี้เขียนว่า is not a crime ก็เป็นตัวหนังสือนูนออกมาสกรีนนูนออกมาเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้มันคือโลโก้ของ Cactus Jack นะครับเป็นสไตล์ของ Travis Scott อยู่แล้วเนาะ ตัวหน้าเสื้อเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ เสื้อเนี่ยเป็นสีชมพูนะ ผ้าเนี่ยถือว่าเป็น cotton 100%หรือเปล่าขออ่านสักครู่ เป็น 100% cotton เลยนะครับผม ซึ่งนุ่มมากใส่น่าจะสบาย แต่มันจะร้อนตรงนี้ ผมว่าเหงื่อออกเนี่ยจะออกประมาณหน้าอกเนี่ยจะออกเยอะนะครับผม แต่ว่าแลกความสวยเนี่ยมันสวยอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันครับผม ข้างหลังเนี่ยก็จะเขียนว่า no loitering นะครับผม แปลว่าไม่พูดเพ้อเจ้อนะครับผม อย่าพูดเพ้อเจ้อว่าสเก็ตบอร์ดเป็นอาชญากรรมอะไรประมาณนี้มั้งผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมแปลจาก Google แปลภาษาแล้วมาคิดเอง ด้านหลังของเสื้อเนี่ยที่เขียนว่า no loitering นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยมีความเด่นกว่าตัวสกรีนข้างในนะ มันเป็นหนังเหมือนหนังกลับ มันมีขนออกมาเป็นหนังกลับเล็กๆอ่ะ ลูบแล้วมันจะมีขนขูดกับมือเราทั้งหมดเลย ซึ่งดูพรีเมียมมากๆเลยนะสำหรับเสื้อตัวนี้เลย ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีแดงสดเลยนะครับผม แต่ผมจะบอกว่ามันอาจจะดูแลยากนิดนึงนะสำหรับ หนังแบบเนี้ยมันจะเก็บฝุ่นง่ายนะครับผมง่ายกว่าตัวสกรีนข้างหน้าที่มันปั๊มนูนอันนี้ก็ปั๊มนูนแต่เป็นเหมือนเป็นหนังกลับนะครับผมแต่ข้างหน้าเนี่ยเป็นสกรีนธรรมดานะเป็นยางธรรมดานะครับผม detail ข้างๆเนี่ยตัวแขนเสื้อเนี่ยมันจะออกสั้นๆนะครับเป็นสไตล์ของเสื้อ oversize เลยนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม
Okay.
ทั้งสองข้างเลยนะซึ่งถือว่าดูสวยมากๆเลยสำหรับตัวนี้ไซส์เนี่ยถ้าใครอยาก oversize มากกว่านี้ผมแนะนำว่าเพิ่มเป็นไซส์ L เลยก็ได้นะเป็นรอบอกประมาณ 46 อ่ะมาจะหลวมนึงแต่ผมว่ามันเท่นะสำหรับเสื้อ street นะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ detail เสื้อสีชมพูบางคนอาจจะยังไม่ชอบเนาะผมมีวิธีการแต่งตัวให้เสื้อสีชมพูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นหวานแหววอะไรขนาดนั้นนะคุณใส่เสื้อสีชมพูกับกางเกงดำมันก็ดูเท่แล้วนะจริงๆเข้ากับรองเท้าผมว่าทุกแบบเลยนะคุณจะใส่รองเท้าที่เป็น colorful หรือคุณจะใส่ถ้าใส่รองเท้าสีดำอย่างเงี้ยคุณก็ใส่เสื้อชมพูกางเกงยีนดำเงี้ยรองเท้าแบบขรึมๆหน่อยก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งคือเสื้ออย่างเงี้ยมันอยู่ที่การ mix and match ของเราเลยนะว่าเราจะต้องการเป็นยังไงความเท่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราคิดเลยนะครับไม่ใช่คนอื่นคิดให้นะตัวนี้จะใส่กับกางเกงยีนสีดำกางเกงยีนสีขาวหรือว่ารองเท้าอะไรก็ได้นะผมว่ามัน mix and match ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเสื้อของ Travis Scott นะซีรีส์ Not a Crime นะเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกันบ้างไหมชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะผมลืมบอกไปวันนี้เนี่ยเป็นผมถ่ายเป็นวันที่ 20 นะครับ 20 พฤษภาคม 2562 เป็นวันครบรอบช่องผมเปิดมา 2 เดือนแล้วขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามากด sub กดไลค์กดแชร์ให้ผมผมจะพยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะมีอะไรแนะนำเนี่ยหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยแนะนำไว้ใต้คลิปนี้เลยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมฝาก IG ช่องนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Field on Feet ด้วยนะครับผมคลิปหน้าฟิลจะพาไป on Feet ที่ไหนจะเป็นยังไงเจอกันครับ Let's get it เดี๋ยวผมใส่เสื้อให้ดูแป๊บ